อีกหนึ่งวิธีในการผูกลูกหมุนตกปลา ทำง่ายๆไปดูกันเลยครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งครับผมสอดสายเอ็นเข้าในรูลูกหมุนนะครับ แบบนี้ครับผม เราจะสอดประมาณสองรอบนะครับนี่แบบนี้แล้วก็อีกรอบนึง แล้วก็ดึงปลายสายเพื่อให้สายเอ็นรัดกับลูกหมุน อ่าแบบนี้ครับผมนี่แบบนี้นะทีนี้เราก็จับลูกหมุนไว้กับสายเอ็นนะแล้วเราคบปลายสายเข้าหากัน แบบนี้ให้เป็นห่วงนะครับ อ่าแบบอย่างนี้นะผมนี่แบบนี้แล้วเราจะเอาปลายสายเนี่ยพันรอบสายเอ็นทั้งสองเส้นด้านบนนี้นะประมาณห้ารอบหรือว่าตามจำนวนที่เราต้องการนะครับแบบนี้ผม หนึ่งรอบนะฮะ สองอ่าสาม สี่ ห้าครับผมอ่าเมื่อได้ห้ารอบแล้วนะฮะผมก็จะดึงเพื่อให้ ห่วงที่เราพันเมื่อกี้รัดตัวหากัน เห็นไหมครับห่วงที่รัดตัวหากันแบบนี้ ปึ๊บนี่อ่าตรงนี้ก็ นิดนึงครับผม ปึ๊บนี่ผมมันก็จะรัดตัวแบบนี้ ทีนี้เราก็จะลูดครับผมดึงปลายสายลูดเพื่อให้ห่วงที่เราพันเมื่อกี้ ลูดเข้ามาหาลูกหมุนครับผมเห็นไหมฮะ นี่ครับผม แล้วก็ดึงครับผม นี่แล้วก็ดึงปลายสายนิดนึงเพื่อให้มันตึงๆครับผมให้มันแน่นๆอ่าก็เป็นเสร็จครับผมในส่วนนี้แล้วก็ตัดปลายสายทิ้งไปแล้วก็เอาไฟแช็กลนก็เป็นที่เรียบร้อยในการผูกลูกหมุนแบบง่าย ในการตกปลาหน้าดินครับผมนี่ครับผมไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับผม